ท่านผู้ชมฮะพอสมควรนะฮะเรื่องปากท้อง เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้านะครับ เรื่องเล่าเช้านี้ครับ
สนับสนุนโดย โฟมน้ำผึ้งฮันนี่บี บี เอส ซี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ศูนย์รักษาตาศูนย์เลสิกท็อปเจริญจักษุ น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรไฮเฮิร์บ
ข่อยมีฝีมือแต่บ่มีผู้คำแต่ข่อยก็เปิดร้านได้
แคสซี่ไปกรุงศรีคาร์ฟอร์แคชเด้อ
กรุงศรีคาร์ฟอร์แคช
เนียนเหมือนกันเนาะ
แล้วทำไมเขาเพื่อนไปได้ล่ะ
ได้สิ ก็ไปกับเลไงส่งซองป่ารุ่นพาเพื่อนซีเที่ยวฟรีกับเลพร้อมชื่อที่อยู่ลุ้นเที่ยวฟรีหนึ่งแสนบาททุกวัน ไปไหนก็ได้ตามใจ รวมมูลค่า ห้า ล้านบาท
ก็เลเขาแจกทุกวันไปเที่ยวที่ไหนอีกดีนะ
ถึงสองพฤษภาคมนี้เท่านั้น
วิง เค เอฟ ซี เปลี่ยนไปนะ
หอมนิวออร์ลีน
วิงส์เปลี่ยนไป
กรอบเผ็ดอร่อย
แต่เพื่อนเนี่ย
มาครบเลย
ไม่เปลี่ยนเลย ใหม่ Wings Crispy New Orleans กรอบเผ็ดเหมือนเดิม เพิ่มรส New Orleans เข้มข้น อร่อยเข้มแค่ยี่สิบเก้า บาทถึง เจ็ด เมษายนนี้
So good
ที่เทสโก้โลตัสเรามีเส้นเขียว เพื่อให้คุณชำระเงินได้เร็วขึ้น
แม่แม่ช่องนี้เร็วกว่า เราเร็วกว่า
ถ้าคิวชำระเงินยาวเกินเส้นเขียว
พนักงานช่วยเปิดช่องใหม่ด้วยนะครับ
เราสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด เพื่อเปิดช่องใหม่ให้คุณ
เร็วเหมือนกัน
จ่ายเร็วที่เทสโก้โลตัส เทสโก้โลตัสเราใส่ใจคุณ
สบายสองเท่า โหลดเพลงก็ฟรีทั้งเดือน โทรฟรีก็สบายทั้งปี เมื่อซื้อ Sabye Series โทรศัพท์ใช้ง่าย ราคาสบายสบายๆจาก Wellcom วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
นี่คือวิธีดื่ม Double